มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหงาก็
เอาเอาก่อนอันนี้ออก
อย่าพึ่ง ความเหงาคืออะไรคะ
คือ
ฮะ
ความเหงาคือ ความเหงาคือ
ไม่รู้ว่าแกไม่เหงาอ่ะ
ความเหงา
ความเหงา
อะไร ความเหงาคือ
อะไร
It's me lonely girl
เหงาใจ
ตอบเร็วความเหงาคืออะไร
ความเหงา ความเหงาก็คือ
คือปิดเทอม
คืออาการที่
อย่าตอบเสียงกระแดะ
ความเหงาคืออะไรวะไม่รู้จักอ่ะ
ความเหงาคือความเหงาคือหน้าเหงาสัตว์แรด
เหงาก็คืออาการที่รู้สึกว้าเหว่นะคะต้องการใครสักคนมาอยู่เคียงข้างค่ะ
จบปะ
สิ่งที่เราไม่อยากเจออะค่ะ
เออ
เหงานี่แหละเหงา นี่คือความจริง ความเหงาค่ะความเหงาตอบยาก
เหงาว่าบอกไม่ถูกอะไม่เคยเป็นหรอวะ
ไปน่ารัก
ใช่ไหม
แค่นี้เหรอเปรียวอ่ะ
ความเหงาคือน้ำเต้าหู้ที่ไม่มีเครื่องค่ะ เย้จริงจังเลย
อีอะไรเนี่ยอีอะไรไม่รู้
ไหนวะเนี่ยไหน
คือไม่มีอะไรมาก
แค่บอกให้พวกมึงไปนอน